สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ต o r a Tarot วิ่ง <laughs> โอเค ถึงเวลาของ 12 ราศีราศีต่อมาแล้วนะคะ ไม่เสียเวลากันเลยเพราะว่า ไข่ยุ่งมาก โอเคค่ะ พลังงานนี้เป็นของคิวของราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลถึงเวลาของชาวตุลแล้วนะคะ มาดูกันว่าพลังงานในเดือนมิถุนายน June ปี 2020 ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกัน พลังงานตรงนี้เห็นอะไรบางอย่างที่แบบใครต้องบอกก่อนเลยนะว่าทุกคลิปอะไม่สามารถตรงกับทุกตุลได้ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ เป็นพลังงานของอะไรแบบที่ว่าพลังงานตรงนี้สื่อหรือ represent ถึงพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบว่า ถึงบางกลุ่ม บางคนบางท่าน บางเรื่องราวไพ่ก็เลยขึ้นมาแบบนั้นได้ เช่นเดียวกัน ทีนี้ไพ่ตรงนี้ค่ะใบแรกมี flirt พลังงานของตุลตรงนี้บางท่านอาจจะมีใครเข้ามา หรือบางคนมีใครอยู่ที่กำลังจีบออกเดท flirt หรือมี moment แบบที่มีใครเข้ามา และบางท่านตุลตรงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ว่า มีใครตรงนี้ที่เข้ามาที่ว่า ไม่ใช่แค่หนึ่งด้วยสำหรับตุลบางท่าน นะคะ ถ้าคุณเป็นคู่กันที่ดีอยู่แล้ว มันคือการที่แบบว่า คุณกับเขามีพลังของการที่แบบว่า มี moment ที่เหมือนคู่กันที่แบบ แอลจีบหยอก flirt กันแบบนี้นะคะแต่ทีนี้คือมันมีไพ่พลังงานนี้ separation ตุลบางท่านตรงนี้มีการที่ลักษณะที่ว่า มีช่วงเวลา take time apart มีช่วงเวลา take time apart นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า เหมือนเป็น feel ที่แบบ คนที่ห่างๆกัน คนที่แบบว่ามีอะไรบางอย่างที่ว่าเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาของการแยกการห่างอะไรแบบนี้สำหรับบางท่านตรงนี้ แล้วก็ไพ่ deception deception นะคะ เป็นไพ่พลังงานที่เขาเรียกว่า เหมือน feel แบบ มีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือความสัมพันธ์ที่มัน fake หรือความสัมพันธ์ที่มีอะไรบางอย่างที่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดไว้ หรือมีพลังงานของอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของ energy ที่แบบ toxic อะไรแบบเนี้ย มันเป็นพลังงานแบบนี้แฝงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ ขอให้รู้ไว้เลยว่าอะไรก็ตามแต่ไพ่ตรงนี้ของคุณเลยขึ้นมาแบบนี้ค่ะตุลคือมีไพ่ที่เป็น stay optimistic about your love life ต้องคิดบวกมากๆนะคะ ไม่ว่าตุลจะเจอปัญหาอย่างไร ไม่ว่าตุลท่านบางท่านตรงนี้เจออะไรก็ตามแต่ตรงนี้นะคะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าพยายามคิดบวกมากๆนะคะ คิดบวกมากๆนะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ มันมีพลังงานที่เป็นเขาเรียกว่า ไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่คลิปนี้มีไพ่คนเยอะมากๆเลย ไพ่ของคนเยอะมากนะคะ ไพ่ที่เป็น Page of Wands คือใครบางคนตรงนี้บอกเลยว่า เดี๋ยวใครจะให้ดูว่าเป็นไพ่คนเยอะยังไง ไพ่ Page of Wands แล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้า บางคนเป็นความรู้สึกของการที่แบบเหมือนรอคอยการติดต่อสื่อสาร หรือรอใครอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้สำหรับตุลบางท่าน และเป็นบางคนเหมือนมีความที่แบบรอจนเหนื่อยหรือรอจนเบื่อ หรือบางคนเหมือนแบบมีพลังงานบางอย่างที่แบบว่ารู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆนอยๆท้อๆเซ็งๆกับความรักสำหรับบางท่านตรงนี้นะคะ แล้วก็ พลังงานตรงนี้มีพลังงานต่อมาที่เป็นเนี่ยขอให้ไพ่แบบนี้ขึ้นก่อนดีกว่า แปดดาบอะแปดดาบบางทีคือบางคนอาจจะเจออะไรบางที่รู้สึกว่าเหมือนคุณมีพลังงานบางอย่างที่แบบมันมองไม่เห็นทางที่ดีหรือยังมองไม่เห็นพลังงานบวกในเรื่องของความรัก หรือมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าบางครั้งคือมีอะไรบางอย่างที่ รู้สึกติดกับหรือ trap ในความสัมพันธ์ และรู้สึกว่าบางทีเหมือนแบบว่าหาทางออกกับอะไรบางอย่างยังไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ บางคนตรงนี้ที่เป็นตุลนะแล้วก็ตรงนี้มันมีพลังงานที่เป็นเด็กถือเหรียญบางคนดีลกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ บางคนดีลกับคนที่เป็น ธาตุดินได้กันย์พฤษภมังกรที่เป็นวัยต่างกันก็ได้หรือวัยเด็กก็ได้ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ของธาตุดินด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีไพ่ของคิงถือไม้เท้าด้วย มีทั้งเด็กถือไม้เท้าแล้วก็คิงถือไม้เท้า เป็นไพ่ของคนธาตุไฟได้ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ตรงนี้เฮ้ยแปลกมากเลยอะไพ่คนเยอะมากอย่างที่ไข่บอกนะคะ ตุลไพ่คนเยอะมากเลยไพ่เล็กเยอะมาก ใครจะบอกว่าทั้งสำรับตรงกองนี้มีไพ่ใหญ่อยู่ใบเดียวค่ะ คลิปนี้ไพ่ใหญ่ใบเดียวเลย Major Arcana ใบเดียว และเป็นใบเดียวที่ดีด้วยนะ ต่อมาเกี่ยวข้องคนธาตุน้ำได้ค่ะ ที่เป็นกรกฎพิจิกมีนมีทั้งอัศวินเข้ามา แล้วก็มีทั้ง Queen ถ้วย มี Queen ที่เป็นเหรียญมีถ้วย แล้วก็มีไพ่ที่เป็น King ไม้เท้า นะคะ แล้วก็ต่อมามีไพ่ที่เป็นเด็กถือดาบด้วย บางคนอาจจะดีลกับคนที่เป็นวัยต่างที่เป็นธาตุลมก็ได้นะคะ ที่เป็น กดลมก็คือเหมือนพวกคุณที่เป็นตุลที่เป็นเมถุนที่เป็นกุมภ์นะคะ มีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ พลังงานที่เขาเรียกว่าไพ่ใหญ่เนี่ยคือไพ่ใบนี้เลย Wheel of Fortune Wheel of Fortune นี่คือเป็นไพ่ที่บอกเลยว่ามันคือพลังงานของอะไรบางอย่างที่แบบ Destiny กำลังนำพาใครเข้ามา หรืออะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นในความรักของตุลค่ะ ไม่ว่าคุณจะรอ ไม่ว่าคุณมีช่วง take time apart ไม่ว่าคุณมีความรักอยู่ หรือไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ ตรงนี้มันเป็นพลังงานของ Destiny กำลัง work on มากๆ และที่สำคัญบางท่านตรงนี้บางท่านนะคะ บางท่านตุลบางท่านมีอะไรบางอย่างที่เป็นการที่ Destiny ดึงใครนำพากลับเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่หวนกลับเข้ามาได้ ใครบางคนตรงนี้ชาวตุลตรงนี้เป็นพลังงานของคนโสดที่ทำงานทำเงินใช้ชีวิตของตัวเองไป แล้วก็เหมือนแบบยังรอคอยความรัก รอคอยใครคนนั้นของคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะไพ่เพิ่มเติม มีไพ่พลังงานที่เป็นไพ่สามดาบ ตรงนี้ไข่มีความรู้สึกเลยว่าไพ่มันมีพลังงานที่เป็นแบบนี้ขึ้นมา มันมีใครตรงนี้ที่ตุลบางท่านอาจจะมีพลังงานที่แบบเจออะไรบางอย่างที่ว่าเหมือนแบบ hurt เสียใจผิดหวังในความรักนะคะ อาจจะเจออยู่หรือเจอมา ก็ได้ บางคนอาจจะมีพลังงานแบบนี้ลิงก์ไปถึงพลังงานของในช่วงของ June นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันมีพลังงานของการที่แบบห้าไม้เท้า การเห็นต่าง การใช้อารมณ์ การทะเลาะ การมีประเด็น การมีปัญหา แล้วปัญหาต่างๆ ตรงนี้อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะเอฟเฟกกับความรักความสัมพันธ์สำหรับบางท่านที่เป็นตุลและมีพลังงานที่เกี่ยวกับไพ่เหล่านี้ บางคนตรงนี้เกี่ยวกับพลังงานที่เกี่ยวกับคนธาตุไฟได้ ตุลอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุไฟที่เป็นเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ตรงนี้มีไพ่ของ King และ Queen ไม้เท้าขึ้นมาด้วย แล้วก็ตรงนี้ยังมีไพ่ที่เป็นพลังงาน10ดาบ ความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอุปสรรคหรืออะไรก็ตามแต่ผ่านช่วงแบบนี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ ใครจะบอกเลยว่าตุลให้กำลังใจและพลังงานบวกสำหรับตุลที่มีพลังงานคล้ายกับหน้าไพ่หรืออะไรก็ตามแต่อะค่ะ ถ้าใครที่ดีอยู่แล้ว คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว มันคือจังหวะของ Destiny ที่เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีพลังงานบวกอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าใครที่มีประเด็นหรือใครที่อะไรก็ตามแต่ที่คล้ายกับหน้าไพ่เหล่านี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งเท่านั้น แล้วมันก็จะพัดพาอะไรบางอย่างที่ดีเข้ามาในชีวิตได้นะคะ ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานที่เป็น choose a new direction choose a new direction นะคะ คือเขาเรียกว่ามีพลังงานที่เป็น ความรักบางอย่างตรงนี้มีพลังงานของทาง direction ใหม่ๆ รออยู่ ทาง direction ใหม่ๆ รออยู่สำหรับบางคนตรงนี้ที่รู้สึกว่ารักเก่าไม่เอาแล้ว สิ่งเก่าไม่ดีแล้ว สิ่งพลังงานอดีตมันไม่ใช่แล้ว มันเกินจะเยียวยา มันคือการเลือกทางใหม่ๆ เช่นเดียวกัน choose a new direction แต่บางคนถ้าเป็นรักเก่าที่กลับมาได้หรือคุณเป็น destiny กันจริงๆ มันคือการที่คุณจะต้องเลือก direction ใหม่ของความสัมพันธ์ที่ไม่ไปใน way เดิม ไม่ทำผิดเหมือนเดิม ไม่ทำอะไรบางอย่างที่เป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอะไรแบบนี้นะคะ มันหมายถึงแบบนั้น แล้วก็ตรงนี้มีไพ่แบบนี้อีกอะโอ้ ชัดเจนเลยอะมันคือแบบไพ่ที่แบบว่า Peaceful Restoration คือเป็นพลังงานของอะไรบางอย่างที่ว่าเป็นทางออกดีๆ เป็นทางเลือกดีๆ เป็นพลังงานของความรักที่ไปในทางที่สุขสงบสวยงาม อะไรก็ตามแต่ลักษณะของที่แบบว่า peace อะ คือสันติ พลังงานบวกไพ่ stay optimistic คิดบวก แล้วก็ขอให้เลือกทางออกในความรักให้ดีที่สุด ทำอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่ ตอนนี้หรือในอนาคตหรืออะไรก็ตามนะคะ ใช้พลังงานบวกแบบนี้ ตัดสินใจแล้วก็เลือกทางที่ดีที่สุดในพลังงานของความรัก ไม่ว่าคุณจะดีลกับใครก็ตาม นะคะทีนี้มันมีไพ่ที่เป็นพลังงานนี้ค่ะ
ขา
friendship ใครบางคนตรงนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ว่าคุณจะต้องสร้างความสัมพันธ์บางอย่าง ให้เป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่มีทั้ง เขาเรียกว่า connection ที่มันเป็นทั้งความที่ เป็นเพื่อนกันหยอกล้อกันหรือสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่คู่รักอย่างเดียวแต่ต้องเป็นเพื่อนแฝงอยู่ใน energy แบบนี้ด้วยหรือบางคนอาจจะมีพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ friendship แล้วก่อตัวขึ้นมาเป็นความรักได้สำหรับบางท่านแต่ตรงนี้ใครจะบอกเลยว่ามันคือความสัมพันธ์ของใครที่แบบว่าเป็นคู่กันที่บางครั้งอะค่ะความรักความสัมพันธ์มันจะต้องไม่ใช่แค่ความรักโรแมนติกเท่านั้นมันจะต้องมีความเป็นลักษณะที่แบบ เป็นลักษณะของความที่เหมือนแบบเป็นเหมือนพี่น้องเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นคนรักในเวลาเดียวกันเป็นพลังงานแบบนี้ความรักหลายๆอย่างมันจะพัฒนาไปในทางที่ดีมากๆทีนี้ไพ่ตรงนี้มีพลังงานแฝงตรงนี้มากๆเลยค่ะ Twin Flame ไม่ว่าอย่างไรก็ตามพลังงานความรักของชาวตุลมีพลังงานของ Twin Flame อะไรก็ตามแต่ตรงนี้คุณมีไพ่แบบนี้ Destiny กำลัง work on ในพลังงานของโชคชะตาความรักของคุณนะคะขอให้รู้ไว้เลยนะว่าพลังงานของคนที่คุณรู้สึก intense มากๆคนเหล่านั้นเขามีพลังงานของการที่สามารถเกี่ยวข้องที่เป็น Twin Flame ของคุณได้เช่นเดียวกัน ไพ่ Twin Flame เลยขึ้นมาแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วพลังงานตรงนี้ที่ใครเห็นไพ่มันเป็นพลังงานของชาวตุลบางท่านที่จะต้องมีพลังงานที่คล้ายๆกับหน้าไพ่เหล่านี้แหละไม่งั้นไพ่พวกดาบหรือไม่งั้นไพ่ของพวกพลังงานแบบนี้มันจะไม่ขึ้นอะไรก็ตามแต่นะคะ ขอให้เลือกทางออกที่แบบ win-win peaceful win-win กับทุกฝ่ายและที่สำคัญรักตัวเองมากๆและคิดบวกมากๆในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในรูปแบบไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์รอคอยความสัมพันธ์หรือโสดนะคะมันมีทางออกที่ดีรออยู่ new direction ที่เป็นพลังงานบวกที่ดีรออยู่ยังไงรับพลังงานบวกไปเยอะๆนะคะชาวตุลใครจะกลับมาให้พลังงานบวกอีกครั้งแล้วก็เดี๋ยวต่อมามาดูพลังงานของราศีอื่นๆต่อมาแล้วเดี๋ยวรอคลิปอื่นๆหลังจาก12ราศีด้วยยังไงขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่กับไข่ตรงนี้นะคะยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนรักนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย